สวัสดีครับและยินดีต้อนรับครับสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการดาวน์โหลดวิดีโอจากทาง Facebook กันบ้างนะครับ แต่ก็อยากจะเตือนก่อนว่าควรจะเอาไปใช้ในการส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าจะเอาไปแชร์ต่อก็อย่าลืมขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์กันด้วยครับ ถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยครับ เมื่อคุณผู้ชมเจอวิดีโอที่ต้องการดาวน์โหลดแล้ว ให้กดตรงจุด 3 จุดด้านบน แล้วเลือก Copy Link จากนั้นเราจะเอาลิงก์ไปวางที่เว็บไซต์ godownloader.com เสร็จแล้วให้เรากดดาวน์โหลด รอสักครู่ก็จะมีออปชันให้เราเลือก ไม่ว่าเราจะเอาเฉพาะเสียง ดาวน์โหลดวิดีโอเป็น Standard หรือ High Definition ก็สามารถเลือกได้ตามที่คุณผู้ชมต้องการครับ ทีนี้ก็อยากจะบอกข้อดีและข้อเสียของ godownloader.com ครับ ข้อดีก็คือเว็บไซต์นี้ไม่ใช่แค่ดาวน์โหลดวิดีโอจากทาง Facebook อย่างเดียวนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดวิดีโอตามโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Twitter TikTok Instagram เป็นต้นนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือเว็บไซต์นี้ไม่ stable เท่าไหร่นะครับ นั่นหมายความว่าเว็บไซต์เนี่ยก็down บ่อยมาก หรือบางทีวางลิงก์ดาวน์โหลดแล้ว วิดีโอก็ไม่ขึ้นมาให้เรากดดาวน์โหลด แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะผมยังมีอีกเว็บไซต์หนึ่งมาแนะนำ นั่นก็คือเว็บไซต์ fdown.net ซึ่งวิธีการดาวน์โหลดวิดีโอก็เหมือนกับ godownloader.com ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์หรือน่าสนใจ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ และก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ